น็อตหลังไปโดนอะไรอะ หลังไปโดนอะไร
หลังอะไรอ่ะ
มันเปื้อนอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เปื้อนลิปนี่เนี่ย แล้วมันลิปมันมาจากเสื้อได้ไง
ไหนอ่ะ
มันมาได้ไง
ไหน
เนี่ย ถอดดิ
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม น๊อตน้อย ChanneL นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านใหม่เลย ดังไม่ได้ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านใหม่นะครับตอนนี้คือเรากำลังจัดของเตรียมของกันนะฮะทุกคนดูครับโอ้โห นี่คือเรายังวางไว้เล่นๆอยู่นะฮะคือไม่รู้จะอะไรไว้ตรงไหนนี่คือห้องที่ผม จะไว้ทำงานครับ นี่ก็คือโซนที่ผมจะไว้ทำงานนะครับ เฮ้ย ทุกคนวันนี้เขาบอกเลยว่าข้างนอกเนี่ยคือข้างนอกห้องเนี่ยคือรกมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้ดูนะฮะ คือผมวันนี้จะมาทำคลิป แกล้งน้องปานนะครับผม ก็หน้าผมอาจจะดูโทรมๆนะทุกคนก็คือช่วงนี้คือแบบ ทรมานมากก็คือไม่ได้นอนเลยทั้งลูกทั้งบ้านนะฮะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะโอเคทุกคนถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้องปานตอนนี้ทำอะไรอยู่นะฮะ นี่ผมเปิดกล้องดูดีกว่า นี่นะครับ เห็นปะเดี๋ยวกดเห็นดิอันนี้ น้องปานกำลังเก็บของอยู่นะฮะ ดูของรกมากเห็นปะ เนี่ยหน้าบ้านก็คือแบบยังไม่เสร็จเลยทุกคน คือห้องรับแขกก็ยังรกๆอยู่เลยอะ โอเคทุกคนวันนี้นะฮะผมจะมาแกล้งน้องปานก็คือ น้องปานเนี่ยช่วงเนี้ยกำลังเก็บของเข้าบ้านใช่ไหมผมเนี่ยจะแกล้งหยอกๆน้องปานนิดนึงคือเราจะเอาเสื้อเนี่ย มาทำแบบว่าทาแบบรอยจูบเหมือนรอยจูบผู้หญิงว่าเฮ้ยช่วงนี้แฟนกำลังแบบทำงานบ้านแต่เรากลับไปมีกิ๊ก วันนี้เราจะมาแกล้งน้องปานว่าเราไปทำอะไรกับกิ๊กมาหรือว่าแอบไปหากิ๊กเคยดูหนังว่าเสื้อสีขาวจะมีรอยจูบผู้หญิงอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองใจน้องปานกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะก็ ขอแกล้งแบบว่าไม่ให้น้องปานโมโหแรงก็คือพอน้องปานเริ่มโมโหปุ๊บผมก็จะแบบว่าบอกเลยว่าเฮ้ยตัวเองเขาแกล้งนะอะไรแบบนี้โอเคปะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปหาลิฟต์ของน้องปานมาแล้วนะครับ แต่อย่าดังดีกว่าเดี๋ยวน้องปานจะรู้ตัวนี่ผมก็ไปหาเสื้อเก่าๆมาตัวนึงแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะซักไม่ออกนะฮะเราก็ต้องทาลิปโหยเอ้ยทาไงวะเนี่ย ค้างอยู่วะไม่รู้ เออ <laughs> ว่าไงครับทุกคนก็วันนี้เราก็จะมาแกล้งน้องปานกันนะคะว่าเราจะไปมีกิ๊กเราแบบทิ้งรอยจูบไว้ที่ ไว้ที่หลังเสื้อนะคะ มันทาไงวะมันต้องทาถึงตรงไหนวะเนี่ย ตัดคอวะ โอ้โหเลอะแล้วจ้ะ โอเคทุกคน นี่นะฮะ เสื้อตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะคะคือมันบางค่ะอีกอย่างก็คือจะพับใส่กางเกงไปได้นะคะคือน้องปานก็จะไม่สงสัย โอเคทุกคน นี่เราจะทิ้งรอยจูบไว้หลายๆจุดเลยดีกว่าชิบหายเริ่มเป็นตุนละ นี่นะครับ เป็นไงแล้วเหมือนไหมล่ะอุ้ยปากสวยไปเลยแก นี่เป็นไงเดี๋ยวเหมือนไหม นี่ ได้อยู่อีกร้อยอีกร้อยอีกร้อย สองสามร้อยสามร้อย เป็นไงล่ะครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ใส่เสื้อแล้วนะ อุ้ยได้อยู่ เป็นไงเห็นไหม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะแกล้ง บอกว่าจะไปข้างนอกคือจะไปเก็บของเพิ่มที่บ้านเก่านะครับโอเคปะ ไปกันเลยตรงนี้ น้องปานไม่สงสัยหรอก เอง เดี๋ยวเรามานะ
อะไร
เราจะไปค้นของที่บ้าน ไปเก็บ
มึง กูขอถามอันนี้หน่อยดิ
อะไร
มึงทำให้กูได้ไหม
อะไรอะ
ถ้ามึงไปบ้านลุงมนแป๊บนึงมึงจะไปเอารถมาใช่ปะ
ทำอะไร
ก็รอแม่ ดู มึงจะให้มันเอามาเลยนะ รถอะ
อะไร
สกูปปี้อะ
ยัง
ฮะ
ก็ใช้อยู่ไม่ใช่หรอ
ก็มันใช้อยู่เนี่ยถ่ายแบบว่านะเอาแบบเนี้ยให้มันให้เนี้ยหนันมาอย่างนี้ได้ไหมให้มันอยู่แผ่นเดียวกันอะอย่างเงี้ยขึ้นหน้าแล้วเนี้ยลงหลังให้
ไปเองง่ายสุด
ไปยังไง
ทำไม่เป็น
กูก็ทำไม่เป็นน่ะ ไม่ใช่ก็ตอนแรกเป็นกระดาษแบบนี้หน้าหลังแต่กูถ่ายผิดอย่างเงี้ยแล้วใบจริงกูหายเนี่ย
มันทำไง
เหลือแต่ก๊อปปี้อย่างเงี้ยตัดแล้วอย่างนี้ได้ไหม
มึงไม่ไปจัดการเอง
กูถามมันทำได้ไหม
กูไม่รู้
ให้กูจัดการเองแล้วกูก็ยังดูลูกอยู่
มึงก็ไม่รู้มันทำยังไงมึงก็ไปกับกูสิ
แล้วลูก
เดี๋ยวไปเอาเครื่องปริ้นมางั้นอะจบ
เครื่องปริ้นพัง
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนมึง
ไปเปลี่ยนเลย
เป็นไงล่ะครับทุกคนน้องปานก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยนะครับเอ้ย โดนแน่คุณเมียโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นำกล้องตัวหนึ่งไป standby ที่ห้องรับแขกกันนะครับเดี๋ยวเราจะแกล้งไปขับรถเล่นกันสักแป๊บนึงแล้วเราก็ค่อยกลับมานะครับผมไป
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเสื้อที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ ทุกคนเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะค่อยๆเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปนอนสักพักนึงครับเดินอย่าให้เห็นน้องปานในหลังแล้วก็โอ๊ยตัวเองปวดหลังอะไรเงี้ยแบบเขาไปค้นของมานวดหลังให้เขาหน่อยสิ ทุกคนไปเราไปเริ่มแผนการกันเลย
A few moments later.
ทำอะไรอ่ะ อะไรลูกอ่ะ
อยู่ในห้อง
เสียงร้องกันนะ น่ะร้องแล้วเอาลูกมาเลย คุณแล้วมานั่งอะไรตรงนี้ทำไมไม่ดูลูก
เย็นไหมลูก เย็นไหมคะ
ว่าไง หาพ่อเธอหรือ โอ้ง่วงนอน
มาถึงก็ง่วงเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ น็อตหลังไปโดนอะไรอะ
อืม
หลังไปโดนอะไร
หลังอะไรอ่ะ
มันเปื้อนอะ
เพื่อนอะไรอ่ะ
เปื้อนลิปนี่แน่
รีบอะไรไม่มีอะไรแล้ว
รอยปากใคร
อืม
รอยปากใคร
ไปไหนตาฝาดแล้วเนี่ย้
โอ้โอ้ลูกโอ ครับครับครับ ไม่ฝาดอะรอยแค่ลุกขึ้นมาดูดิ
อื
ขยับมาอย่ามางัวเงีย
ม อย่ายุ่ง
โอ้โอ้ลูกอะ ลุกบอกให้ลุก โอ้โอ้แม่ไม่ได้ว่าครับลูกโอ้โอ้อ่ะ ครับแม่ไม่ได้ว่าครับ มันลอยอะไรน็อต
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วมันลิฟต์มันมาจากเสื้อได้ไง
ไหนอ่ะ
มันมาได้ไง
ไหน
เนี่ย
ไม่มีอะไร
ถอดดิสองข้างเลยอะ
ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ยหนึ่ง
เออเสื้อเปื้อนมาอยู่แล้วมันเป็นเสื้อมือสอง
ทำไมอย่างเงี้ย เสื้อมือสองอะไรกูซื้อให้มึงตัวเนี้ย โอ้ลูก
เลี้ยงลูกไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอกถอดทิ้งมันก็ได้ เดี๋ยวมันก็หายมันเป็นอะไรไม่รู้อาจจะโดนใครชนมา
มึงไปทำอะไรมา
ไปหาผู้หญิงมา แล้วเขาเบื่อเองไม่ยอมให้เขามีอะไรด้วย
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ก็ตั้ง3 เดือนอ่ะเองไม่ให้เขามีอะไรด้วยใครมันจะทนไหววะ
แล้วคองไปโดนอะไรมา
คอโดนอะไรไม่มี อย่าหลอนดิ หลอนมาแล้ว กูจูบเองนี่แหละแต่คอกูไม่มีอะไรเลยนะหลอนอะไรของเธออ่ะแหมขึ้นหน่อย
กูไม่ได้หลอน
ขึ้
สาระ
นหน่อยไปลามไปคอแล้วนะมึงอ่ะ กูทำแค่เสื้อหยอกมึงเฉยๆ มึงก็บ้าแหละมึงมาขึ้นคอได้ไง
มันมีรอย
รอยอะไร
คล้ายๆรอยดูด
กูทำแค่เสื้อหรือว่ากูแอบแอลกับใครจริงๆนะ
ถ้ามึงแอบกูจะเลิก
เลิกดิอย่าเลยไหมล่ะ กูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันแหละ
อย่า
หลายเดือนแล้วเดือนนึงแล้ว ไม่ยอมที น้องลูกชายเนาะ กูชอบจังเลยเนี่ยบ้านก็กว้างมุมตั้งกล้องก็เยอะนั่นไง
มึงอะไร
นู่นนู่น อุ้ยเป้าโป่ง เป็นไง
ทำตัว
ถ้าไม่ติดลูกคงจะทุบกูไปแล้วใช่ไหม
กูจะเลิก
ดีนะลูกร้องลูกร้องช่วย
เอาดีมึงแกล้งหรืออะไร
แกล้ง
ดูข้างหลังดิ
กูไม่ทำจริงหรอก
กูไม่ดูเสื้อกูจะดูข้างหลังกูจะดูตรงหน้าท้องหน้าท้อง
ไม่ต้องดูหรอกมันอาจจะเป็นการแกล้งกบกัน อันละเลนนี่นะลูกร้องพอดีเลยลูกมาช่วยพ่อไว้ ใช่ไหมลูกมันรู้ไงลูกมันสนับสนุนกู
เลวมาก
เร็วอะไรอ่ะ
ถ้าทำจริงนะกูไม่เอาพ่อมึงละกูบอก
กูอาจจะทำจริงก็ได้นะมึง
กูไม่เอามึง
กูก็ไม่เอามึง ใช่เพราะทุกวันนี้มึงไม่เอากูอยู่แล้ว
อะไรอะ
กูก็ไม่เอามึง